สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การร่วมสำรวจข้อมูลเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่มาคุยกัน เป็นปฏิบัติการข้ามชาติครั้งสำคัญจริง ๆ ครับ ที่แบบสั่นสะเทือนวงการอาชญากรรมไซเบอร์เลย
ใช่ค่ะ เป็นความร่วมมือระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหราชอาณาจักรที่น่าจับตามองมาก
และผลลัพธ์คือการยึดทรัพย์สินดิจิทัลครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มูลค่านี่แบบโอ้โห น่าตกใจมากครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังการทลายเครือข่าย Prince Group นะครับในกัมพูชา
ค่ะ ซึ่ง Prince Group นี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคะ เป็นองค์กรที่แบบผสมผสานอะไรหลายอย่างมากทั้งเทคโนโลยีล้ำสมัย การฉ้อโกงระดับที่เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมเลย แล้วก็มีการค้ามนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ตั้งแต่รายละเอียดปฏิบัติการเอง โครงสร้างองค์กรที่ซับซ้อนมากๆผลกระทบต่อชีวิตคนจริง ๆ ที่มันน่าสะเทือนใจ
ใช่ค่ะ รวมถึงกลไกการฟอกเงินโดยเฉพาะผ่านคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ต้องมองไปถึงบทบาทของกัมพูชาเองด้วยนะคะว่าสภาพแวดล้อมมันเอื้อยังไง แล้วผลกระทบในวงกว้างมันเป็นยังไงต่อ
ครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือพยายามทำความเข้าใจธรรมชาติของอาชญากรรมยุคใหม่แบบนี้ ผลกระทบจริง ๆ ของมัน และก็การตอบโต้ครั้งนี้มันมีความหมายยังไงบ้างนะครับ เอาละครับ มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดี